ผมพลตำรวจตรีอดุลเรืองเวชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาครับ
มาตรวจเยี่ยมโครงการหลวงปังค่าณที่แห่งนี้ จะมีการปลูกพืชกิน หลังจากนั้นท่านก็จะมีกระแสคำสั่ง ให้เป็นจุดที่การเดินทางไปดำน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างยากลำบาก แล้วก็ได้รับการณตอนนี้เราก็มีการขอขยายเป็นทางตำบล เช่นไปพัก อีกจุดหนึ่งก็คือภูลังกา ภูลังกา
ตั้งอยู่ที่หมู่ที่7นะครับตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ 2เรื่องของช่วยให้ชาวเขาในพื้นที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ข้อมูลพื้นฐานครับทั้งหมด7หมู่บ้านครับประกอบไปด้วยบ้านเกษตรกรรม 81,000 ไร่นะครับ แล้วก็ที่ประชุมเชียงใหม่หรือตรวจแปลงของเกษตรกรนะครับ3ก็คือเรื่องของสภาพรถนะครับ ที่ประคงที่ว่าจะใกล้เคียงแผนนะครับ ส่วนสรุปปัญหาและอุปสรรค
แล้วก็ได้หารือกับในบอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นที่ยุติแล้วนะครับว่า คือนโยบายผมเป็นกรรมการด้วย ซึ่งแต่เดิมโครงสร้างมันก็คือหัวหน้าศูนย์เนี่ยเป็นประธาน นะครับ แล้วก็ ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ฝึกอบรมให้ท่าน ครับเหมือนนักศึกษาต่างๆเนี่ยขณะนี้เขามันกินนอนที่นี่เพื่อมาฝึกเรียนรู้ว่านะแรกๆเจ้าอยู่หัวสั่งสายพันธุ์จากเมืองนอกเข้ามานะครับ แต่จากเมืองนอกเข้ามาบางอย่างปลูกในบ้านเราได้มันเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ใช่ชื่อว่าหมู่ที่โครงการหลวงนะครับ ตอนนั้นสถาบันวิจัยและพัฒนาที่หลวงเนี่ยคือการพัฒนาพื้นที่หลวง
เฉลี่ยแล้วตั้งแต่ปี 57 จนถึงปี 6 62 61 นะครับ ประมาณปี 62 เทียบแผนนะครับ 9 เดือนตุลาถึงมิถุนายนนะครับ
ก้านสมองแต่ ตีบแล้วก็อัน
นั่งสูงเอานั่งสูงเอาอะไรได้ยืนแล้วเดี๋ยว ยืนได้ไหมได้ยืนได้ยืน ไม่ตายนะ
ขอบคุณค่ะ